โกดังอัปเดตสเตชันนะคะ กระสอบนี้เราจะมารีวิวกันในเรื่องของ Mix Army นะคะ เป็นกระสอบรวมทหาร เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากโกดังอัปเดตสเตชันค่ะ ลูกค้าสนใจหาข้อมูลดูได้ที่ www.updatestation.com นะคะ นี่นะคะ Mix Army แบรนด์ Diamond USA นะคะ กระสอบนี้เป็นกระสอบของงานอเมริกานะคะ USA มันก็จะมาจากหลากหลายรัฐนะคะ กระสอบก็จะเป็นลายทหาร
อ๋ออันนี้เป็นเซตเลยนี่เสื้อกางเกงเลยตัวเนี้ยไหนดูเซตนี้ นั่นตัวที่เพิ่งลงไปเนี่ย เป็นเสื้อกางเกงเลยเป็นเซตสวยเลย
อันนั้นแจ็คเก็ตนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวใน
นี่ก็เป็นมาเป็นเซตเลย
เป็นเซตมีกางเกงเสื้อเป็นเซตนะคะ
โอเคต่อไป
แล้วดูแจ็คเก็ตที่ลงไปเมื่อสักครู่นี้
ชูขึ้นมาเลย
ค่ะ สวยลองหันหลังได้ดูรายละเอียดของงานนะคะ
เป็นลักษณะงานนี้
ค่ะ โอเค มาดูตรงนี้หน่อย มันก็จะเป็นไซส์ XL ไซส์มันมาก็จะมาหลากหลายถ้าอันนั้นไม่เป็นไรแล้วก็มีชุดหมีก็มีค่ะ หมวกก็มีมานะคะ จะรวมๆกัน ส่วนใหญ่เท่าที่ดูจะเป็นของผู้ชาย มีทั้งกางเกงทั้งเสื้อ ไหนดูเสื้อฮู้ดตรงนั้นน่ารักดีนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อเด็กเนาะ เด็กโต หันหลัง โอเค
โอเค นี่ลายก็จะมาทั้งลายพรางนะฮะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นลายพราง ลายพรางก็หลากสีนะครับ ยัง
รายการทหารนี่ก็เป็นอีกรายการหนึ่งนะคะ ที่ถ้าลูกค้าท่านใดมีความชำนาญความรู้เฉพาะทาง เรื่องแบรนด์เรื่องเกี่ยวกับทหารก็จะทำราคาได้ค่อนข้างดี
ตัวนี้น่าได้ราคา
ก็เป็นความรู้เฉพาะทางแล้วนะคะ ถ้าหากลูกค้าคนไหนขายราคาสไตล์สบายๆ ไม่ต้องแพงนักก็ออกไวขายง่าย
อ๋อจะมีเป็นผ้าร่มด้วยนะครับ
อันนี้เหมือนเสื้อกันฝน นี่กางเกง ไหนลองดูป้ายตรงนั้นไหมคะ
อันนี้ของผู้หญิง
ไม่ป้ายตั้งต่ำๆข้างนี้ค่ะ โอเค กางเกงกับเสื้อก็จะมาพอๆกันนะคะ ในจำนวนดูจากโดยคร่าวๆ นี่ก็เป็นลายดิจิตอลนะคะ ไหนลองซูมใกล้ๆนะคะ
อย่างนี้ นะอันนี้ลายดิจิตอล
อ๋อ ลูกค้าลองดูนะคะวิเคราะห์เอาเองเพราะว่า ทางโกดังก็ไม่ค่อยชำนาญในด้าน
เสื้อนาโต้เมื่อกี้
<laughs> เรื่องเกี่ยวกับทหาร
อ๋อตัวนี้ของเฟสโกลี่นะฮะแบรนด์เนมนะครับ
Made in อะไรอันนั้น Made in อะไร อ๋อ
อ๋อนี่ made in China
ผลิตที่ไชน่า อันนี้เป็นอะไรกางเกง
กางเกง
ขาสั้น
แนวเซิร์ฟ
โอ้กางเกงเซิร์ฟนะคะของอะไร Quiksilver ไม่ใช่ของอะไร
เกงเซิร์ฟสวยเนี่ย
สวยดีตัวนี้ เตี๋ยวเตี๋ยว ลองดู อันนี้ก็กางเกง
สีฟ้า นี่อ๋อกางเกง
คาโก้ทหารโอเสื้อ
มีเสื้อด้วยเสื้อยืดนะ
ค่ะ มาครบค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของผู้ชายผู้ใหญ่ ของเด็กนี่เจอตัวสองตัวนะคะ มีบ้างผู้หญิงนี่เจอกางเกงไปตัวนึงเท่าที่เห็นนะคะ หมวกมีหมวก
อันนี้ก็ผู้หญิง หมวกของแรงเลอร์
ทหาร
หมวกใบนี้ก็ได้ตังค์นะเนี่ย แรงเลอร์
หมวกสวยๆเยอะเนาะ
ใช้ได้หมวกใช้ได้
เดี๋ยวในข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวเราจะทำสรุปให้นะคะว่าจะมีหมวกกี่ใบมีเสื้อกี่ตัว
ไหนดูหมวกนี่ของอะไรเนี่ย
ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ในเว็บไซต์ www.updatestation.com ได้
www.update-station.com นะฮะ
-station.com
คือกลางอันนี้ออกดิกลางอันนี้ออก
ทางโกดังเราเปิดทุกวันนะคะ
แบน ตัวนี้หมวกแก๊ปนี่
เราเปิดให้บริการลูกค้าทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่ง วันอาทิตย์จะเปิดเช้าหน่อยนะคะ 10 โมงครึ่ง นะมีกระโปรงผู้หญิงมาอีกตัวหนึ่ง
กางเกงนี่ก็ของ Mossimo นะฮะ แบรนด์เนมนะฮะตัวนี้
โดยภาพรวมๆเท่าที่ดูนะคะ ยังไม่เจอของเสียนะคะ แต่ลูกค้าลองไปดูในรายละเอียดเอาเวลาซื้อไป แต่ดูจากภาพรวมแล้วมั่นใจว่าลูกค้าไปทำกำไรได้
อันนี้เสื้อกล้ามหรือเปล่า
แน่นอน งานสวยสะอาดลายสด นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรีวิว การชมรีวิวในวันนี้จากโกดังอัปเดตสเตชัน มีข้อมูลอะไรอยากรู้เพิ่มเติมก็ ยินดีดูได้ที่เว็บไซต์ของโกดังได้เลยนะคะ www.updatestation.com ขอบคุณมากค่ะ